ครับครับผม
ระวังรุดมือเด้อวะหัวน้ำใจโอ้ยอุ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 ้ยมือน้ำเตะปุดๆเลย นี่เดี๋ยวดู สวัสดีครับผมพี่น้องวันนี้พานแรดมีภารกิจครับผมมาตีผึ้งออกจากโรงเรียนครับ นี่เป็นโรงเรียน บ้านหนองตะไก้ครับผมที่บ้านที่ผมอยู่นี่แหละมากับพานไก่ครับผมไก่คนหากินครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาตีผึ้งหลวงออกจากโรงเรียนเนาะเดี๋ยวจะต่อยเด็กหน่อยครับ หลังนู้นตรงนู้นนะครับ พานผลครับผม
ครับพี่น้องครับ
ชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับ
เดี๋ยวผมค่อยกันคนให้
พานผลจะดูแลพื้นที่ด้านล่างครับผมนะครับ รังใหญ่พี่น้อง อยู่ก็กิ่งต้นไทรครับกิ่งใหญ่เลย พานไก่ขึ้นไปแล้วครับอยู่ด้านบนครับควักควักละเดี๋ยวผมขึ้นตามไปครับ อีกสักครู่ครับผม ครับเดี๋ยวก็ต้นไทรในโรงเรียนครับ พื้นที่เล็กหน่อยมาเล่นมาอะไรเดี๋ยวอันตรายครับผมอยู่ติดสนามเด็กเล่นด้วย เดี๋ยวไงเราเตรียมตัวใส่ชุดครบขึ้นตีกันเลยครับ เร่งครับผมรีบเวลาเดี๋ยวมันค่ำแล้วครับไปลุยกันเลยครับผม เดี๋ยวเราจุดครบกันเลยครับ จุดครบแบบพานไก่
อันตรายอันตราย
ยังไงเดี๋ยวฝากกล้องไว้ติดตรงนู้นเลยครับเดี๋ยวให้พานไก่ขึ้นไปก่อนก็ได้มากิ่งรับน้ำหนักได้ยี่หรอก
ไปครับ
ไปครับตามไป ดูหลังดูน้องหลังใหญ่เลยครับ นี่ ไปดูกันใกล้ๆครับผม เราดูสักครู่ครับมาดูหัวหน้ำดูนี่
น้ำยังใหญ่
เหมือนดูครับ เดี๋ยวพานไก่จัดการเลยครับ
อ่ะตั้งกล้องกันเนาะ
โอเคตั้งกล้องกันครับ
ครับครับผม ไปข้างหน้าครับ ม่วนอะไรอ่ะดอกอะไร
โหรังใหญ่จริงๆทุกคนรังนี่โอ้ย ดูหัวหน้ำด้วยครับโอ้ยคักจริงๆเนาะเอาเดี๋ยวตันหัวหน้ำครับพานไก่กำลังตันหัวหน้ำสิ
ม่วน
เกสร
ดอกประดูมั้ง
หัวมัน ไม่รังใหญ่เนาะฟานเนาะไม่หัวมันอย่างใหญ่เนาะ
หวานสุดยอดเลย มาแล้วครับ
ไอ้กับ
หวานใหญ่ๆ
3 โลเนาะ 3-4 โลได้นะรังนี่
โอ้ หายเลย
ยัง จะได้ไปแบ่งอยู่หรอวะเนาะ
น่าจะ
เอ้ยจะได้ปาดแบ่งกันครับ
ไปออกไปงด
โอ้ยลองหนามงามๆครับใหญ่ๆเลยเป่งๆสวย ตั้งแต่ตีมาเนาะพานเนาะ
ครับ ตีมาโอ้นี่เต็มเลย
เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กันได้เพื่อนจัดเลย
เยอะโคตร
เอาไงครับทุกคน ไล่แม่ออกก่อน
ขนาดไล่ได้เลย นี่เดี๋ยวเพิ่งเขาสูงไหม
ปื๊ดหัวหน้า ระวังลุดมือนะพัน <laughs> ระวังลุดมือเด้อวะหัวหน้าใจโอ้ยอุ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 ้ยมือน้ำเตะปุดๆเลย มือ
ติดว่ะนี่
ผมขึ้นไปช่วยตัดไหม <laughs> ขึ้นไปช่วยตัดไหมวะ
ติดกันนี่
อย่าเอายางเลยนั่นใส่ได้เด้อ โอ้ยหลังใหญ่คน
ติดจริง
ขอไฟครับลืมดูกล้อง จับเวียงซ้ายเวียงขวาออกไหม นี่เดี๋ยวดู
เออ
โอ้โหออกแล้ว เฮ้ยดู โอ้โห
น้ำช้ำๆใหญ่ๆ
เฮ้ย ใหญ่จริงๆไม่ตั้งแต่ตีมาครับ โอ้ยดู แจ๋วแจ๋วแจ๋วผ่านสุดยอดเลยรังนี่ แม่ตอนแรกอ่านว่าอ่อนเนาะ
เอาไว้นะ
ไว้จริงลงไปปานนั่นเนาะ ต้องปาดแบ่งเป็น2ชิ้นครับ ใหญ่เกิน <laughs> โอ้เกรดพรีเมียมเลย
เกรดนี้ไม่มีอีกแล้วหาที่ไหนไม่ได้แล้วหาวันนี้หาหมดวันครับ
ครับ ไปถามสื่อเขาเขาก็ว่าขายให้ โอ้สุดยอดสุดยอดลังนี่
ปอด นางฟ้าชัดๆ
ว่าไปแล้วครับภาพที่ดูว่า ป๊อด เฮ้ยทยอยลงแล้วครับ
ลง
ไป เจอกันด้านล่างครับผมเดี๋ยวไปแบ่งกันครับ
แบ่งครับผม
แบ่งกันไปกินครับของผู้ไก่ครับผม <laughs> ผู้ไก่เนี่ยคนแจ้งข่าวแล้วครับ
ขออนุญาตใช้มือนะครับ ได้ไหม
เอาตามสะดวกเลยครับ
<laughs> มันยกยากนะ
จากหวานๆกลายเป็นเค็มๆไม่น้อยเลย
โอ้
สงสัยจะเค็มแหละ แบ่งน้ำสักหน่อย
โอเคครับ นั่นแหละ กินนั่นได้ลาบแท้
แต่ก็ดีทั้งสองนะ
นี่แต่งามๆอ่ะ
มันงามแล้วมันงามเต็มแผ่นมันไม่มีขี้เหร่เลยนะ
ตะกี้หวานนะดีไม่ดีเนาะ
เอาเค็ม
มันไม่มีอันกิริเลยนะไป
มันงามจริงๆนะถึง15 วันเป็นงี้แหละ
นี่ครับ ลงมาแล้วครับนี่ ต้องแห่อย่างนี้
15 วันเนี่ยงามจริงๆ20นี่ยังทรงแบบแก่ไปนิดนะ มีหัวดำแต่15เนี่ยไม่มีหัวดำเลย
ว้า
ดูนี่กับอย่างแบบหวานจ่อยเด้อ
โอ้โห
อันนี้อร่อยสุดจริงๆนะเป็นสิ่งที่ดี
เอาอันนี้
อันไหนก็ได้มา
นั่นแหละครับ
โอเค โอ้ย ได้เป็นลาบเลยเลยสุดยอดครับผม
ขอบคุณมากๆครับทีมงานพาน
ครับผม นี่หัวน้ำอีกก้อนหนึ่งครับไม่หัวน้ำได้สองก้อนเลยทุกคน
เราจะใช้บริการอีก
อันนี้แบ่งกันแล้วเรียบร้อยนะ
แบ่งกันแล้วครับอันนี้
อย่าลืมเด้อไปดูป่ายูคาอีกเด้อ
ไป
อันที่บอกนะ
อ๋อได้
ได้เลยได้เลยแจ้งข่าวไว้ด้วย
บอกพันไก่ก็เหมือนเฉยไปเลย
นี่ครับ นะครับอีกหัวหนึ่งโอเค ไปครับ
ง่ายง่ายง่าย
ภารกิจเสร็จสิ้นครับผม
สบายสบายโอ้ยจิเละมาเด้อ
นี่ครับแบ่งกันไปกินเรียบร้อยครับผมยังไงก็ฝากติดตามทีมงานเราด้วยครับไม่ว่าจะเป็นพานไก่ครับผม
ร้อยนี่
ไก่คนหากินครับพานผลครับชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งแล้วก็พานวิ่งนะครับวิ่งบุกตะลุยครับผมแล้วขอบคุณครูไก่ครับผม ที่แนะนำพวกเรามาได้เจอผึ้งรังนี่ครับสวยๆ
ให้กูไก่เรียบร้อย
คลิปนี้ลาไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
โอ้ไม่กินใหม่เลยนะกู
ไม่เป็นไรครับ